ครับสวัสดีครับอยู่กับวันฉลองแซ่บเวอร์นะครับผมนะเมื่อนี้ก็จะมาสัมภาษณ์นิดหน่อยนะครับผมสัมภาษณ์น้องๆที่เคยมาซ้อมมวยอยู่ PK ที่มาซ้อมมวยนะครับมาออกกำลังกายนะครับผมมาพบกับน้องมิ้วนะครับผมสวยคนหนึ่งนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับผมน้องมิ้วเป็นคนที่ไหนจ๊ะ
เกิดที่หนองบัวลำพูค่ะเด็กอีสาน
กด เด็กอีสานพูดอีสานได้ไหม
จักหนอยจักหนอย
ได้นิดหน่อยอยู่ใช่ไหม
นิดหน่อยใช่ค่ะ
แล้วน้องมิ้วนี่มาเรียนที่ค่ายมวย PK นี่นานยัง
น่าจะ6 เดือนแล้วมั้งพี่
6 เดือน
6 เดือน
6 เดือนนี่นักมวยที่ค่ายมวย PK นี่ที่แบบตลกและแบบทุเรศที่สุดนี่น้องมิวว่าใครอ่ะ
มิวรู้ที่ตลกที่สุดแต่ไม่ทุเรศคือพี่หลอง
พี่หลองนะน้องมิวนี่ทำงานอยู่กรุงเทพปะ
<laughs> ทำงานอยู่กรุงเทพค่ะ
ทำงานอยู่กรุงเทพแล้วก็เป็นคนที่ไหนนะ
เป็นคนที่หนองบัวลำพู
แต่ตอนนี้ยังอยู่กรุงเทพไหม
อยู่กรุงเทพทำงานกรุงเทพค่ะ
อยู่กรุงเทพทำงานอยู่กรุงเทพ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ยังโสดไหมเนี่ย
โสดค่ะ
ยังโสดนะครับตากล้องนี่ดูใกล้หน่อยครับยังโสดนะครับน้องมิวนี่
<laughs>
ยังทำงานแล้ว
ทำงานแล้ว
เหรอครับตอนนี้ก็พักอยู่คนเดียว
เขาอยู่คนเดียว
ยังโสดนะเอาจริงเนี่ย
โสดโสดค่ะ
โสดแต่เป็นเพื่อนของมะนาวนะครับนะได้ข่าวว่าน้องมะนาวพาไปเที่ยวไหนเนี่ยเคยไหมเคยไหมเคยพาไปเที่ยวไหนไหม
<laughs> ก็ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยค่ะ
ไปเที่ยวด้วยกันบ่อย
ใช่ใช่
เอาในค่ายมวยพีเคมีใครมีแบบว่าเราเหล่ว่าแบบเรารอแบบมีเรารอแบบถูกใจมีบ้างไหมมีบ้างไหม
อื ม
มีปิ๊งปิ๊งอ่ะ
มีแต่แบบชื่นชอบความสามารถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชื่นชอบความสามารถ
อ่าใช่
อยากตากล้องเรานี่พอได้ไหม
ตากล้องน่ารักตากล้องน่ารักใสๆ
น่ารักนะ ใสๆอายุ 17 ปีแต่มันไม่ชอบผู้หญิงนะมันชอบผู้ชายดิ
ค่ะ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
นะครับตากล้องนะครับ แม่งบอกว่าถามผมนะตากล้องถามผมนะถามว่ายังไงรู้ไหมน้องมิว
<laughs> ค่ะ ค่ะว่าไงคะ
บอกว่าอยากกลับบ้านไปคิดถึงวันมึงจะไปทำไมมึงคิดถึงผัวแล้วยิ้มเลยยิ้มหายคิดถึงผัวนะครับนะ
<laughs> อุ้ยอย่านะเขาจะเป็นมวยเงินแสนในอนาคตจะไปแซวกันไม่ได้
นะตากล้องนะครับนะ เป็นมวยเงินแสนในอนาคตนะครับ
ค่ะ
เอาถามน้องมิวอีกทีหนึ่งครับว่าน้องมิวมาเรียนที่ค่ายมวยพีเคได้อะไรไปเยอะไหม
ค่ะ ค่ะ อ๋อได้เยอะเลยค่ะ
ได้อะไรบ้างครับ
หนึ่งก็คือลดน้ำหนักที่เห็นชัดเจน
เรื่องน้ำหนักคือลดชัดเจน
ลดชัดเจนค่ะเรื่องที่สองก็คือเหมือนกับว่าเราได้เรียนมวยด้วยท่าที่ถูกต้อง
ครับผม แต่น้องมิวนี่เขาขาววะเนี่ย
ข่าวไหมไหนเทียบดิ
น้องมิวกินยาขาววะเนี่ย
ไม่ได้กิน
ขาวโบ้เลยนะครับเนี่ย
ไม่ได้กินไม่ได้กิน
ขาวทุกอย่างป่ะครับเนี่ย
มีดำบางส่วน
<laughs> มีน้ำบางส่วนนะจ๊ะ แต่เพื่อนไปไหนตอนนี้มะนาวไปไหนอะให้ถามหน่อยได้ติดต่อกันไหม
อ๋อได้ติดต่อคุยกันคุยกันทุกวัน
มะนาวไปไหนทุกวันนี้มะนาวไปไหน
มะนาวเขาก็แบบว่าอยู่แถวรามคำแหงเขามี
อยู่แถวราม
ใช่เขามีที่พักอยู่ที่นั่น
อ้าวแล้วตอนแรกก็พักอยู่ค่ายมวยไม่ใช่เหรอ
เอานี่มันโควิดแล้วเนาะเขาก็ต้องกลับไปที่นู่นสิ
อ๋อไปที่ไหนนะไปอยู่ตอนนี้อยู่กรุงเทพไหมน้องมะนาวน้องมะนาว
คะ อยู่กรุงเทพค่ะอยู่กรุงเทพ
เหรอ
ใช่ มีจะถามอะไรยิ้มยิ้มอย่างเงี้ย
ไป แล้วน้องมะนาวพาไปเที่ยวไหนบ่อยไหมส่วนมากพาไปไหน
ไม่ ก็ผัดกันชวนค่ะก็ผัดกันชวนก็
ส่วนมากมะนาวจะพาไปไหนจ๊ะ
แหล่งอโคจร
นะ
ล้อเล่นล้อเล่นค่ะก็แบบไปดื่มไปอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะใช่
ไปดื่มนะ อย่าให้พี่เห็นลงส TikTok กับ story เยอะนะกับนักมวยค่ายอื่นนะพี่หึงนะ
เอ้าก็แบบเพื่อนๆกัน
เพื่อนไม่ดีหรอกไปเที่ยวค่ายกับนักมวยค่ายนู้นค่ายนี้
พี่หลองก็คือที่หนึ่งเหมือนเดิมอะ
ที่หนึ่งก็ไม่เกี่ยวหรอก
ในใจคือพีเค
PK ก็ไม่เกี่ยวหรอกอย่าไปค่ายอื่นดิพี่หึง PK ก็ PK สิ
โอ้ยเรียกคุณครูมาหน่อยดู
แต่มิวขออะไรพี่นะขออย่ากินเลยนะ
ค่ะ อยากกินโอ้ยหลายอย่างเลยมิวอยากกินส้มตำ
น้องมิวขอนะอย่าไม่ขอพี่นี่แม่ขอพี่ห้ามกินนะ
อ๋อที่มิวขอมิวไม่อยากให้พี่กินของสดอะพวกแบบตับสดอะไรอย่างเงี้ยหมู
ไม่ แต่มันกินมาตั้งแต่เด็กเนาะเนื้อวัวอะไรเนี่ยแต่ถ้ามิวอยากขอพี่นะแต่พี่ ถ้ามิวพี่ขอมิวเป็นกิ๊กเป็นกั๊กนี่ได้ไหมล่ะ
โอ้ยสงสาร <laughs> จริงหรือเปล่าเนี่ย
แล้วพี่จะเลิกกินเลยอ่ะ จริงเดี๋ยวเอาปะล่ะ
จะเป็นกิ๊กมิวต้องมีเงินแสนมาวางไว้ให้มิวนะ
เงินแสนไม่มีแต่หนี้เดี๋ยวปะล่ะ <laughs> เอออันนี้ก็น้องมิวนะครับผมน่ารักมากนะครับก็ตอนนี้ยังอยู่พระรามสาม
<laughs> เออ ค่ะ ค่ะ ยังอยู่พระรามสาม
อยู่คอนโดเองทำงานเองอีกเก่งมากนะครับตอนนี้ยังโสดนะครับนะ
ค่ะ เออจีบได้
ก็ถ้าจีบได้ถ้าใครอยากติดต่อติดต่อได้ทางไหนแบบว่าคุยติดตาม มาติดตาม
Facebook Facebook แล้วกันค่ะ Facebook
เฟซบุ๊กติดตามทางไหนครับ
ตัวMTC MTC
ชื่อเฟซชื่ออะไรครับ
ตัว M ตัว T ตัว C
ตัว M ตัว G ครับผมนะ
แล้วก็ M แล้วก็ T ตัว C
แต่ผมคงมืดตึ๊บเลยนะไม่รู้เลยนะว่าภาษาอังกฤษนี่คืออะไรนะครับ
MTC MTC ค่ะ
รู้จักแต่ I love you อย่างนี้ครับ อ่ะก็ฝากติดตามด้วยนะไม่ว่าจะเป็นน้องมิวแล้วก็คุยกันแบบเรื่องทั่วไปอย่างนี้แหละนะครับผมฝากกดติดตามช่อง
ค่ะ
YouTube wanchalongแซ่บเวอร์นางป้องนำเลยจ้าเด้อเอาซ้ำนี่แหละครับผม
สวัสดีค่ะ
ไอ้ตากล้อง ถ่ายเมื่อกี้ได้ไหม
ลืมกดบันทึกหรือเปล่า
ฮะ ลืมกดเหรอ
ไม่ได้ลืมครับ
นี่นะครับตากล้องน้อง ไอ้น้องมิวน้องมิวตากล้องเป็นยังไงหล่อไหมคนเนี้ย
ค่ะ ตากล้องหล่อเยี่ยมค่ะ
หล่อนะ
ใช่ก่อน
เออ กับบรรยากาศนะครับผมน้อยพระรามสาม
อันนี้ไลฟ์สดเหรอคะ